ใส่ ISUZU มา21 ปีบ่เคยทำให้เสียใจจักเทื่อ
คันเก่าว่าประหยัดแล้วคันใหม่ก็ยิ่งประหยัดไปอีกครับ
เมื่อก่อนเราก็ใช้ ISUZU ค่ะ เป็นรถเล็ก พอเราต้องการขยายธุรกิจ เรามาทำธุรกิจ เราก็ยังเลือกใช้ ISUZU เหมือนเดิมค่ะ
อุ้ยมากหลาย <laughs>
เราได้ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะออกรถนะคะ ก็คือถามเจ้าอื่นๆแล้ว เขาก็แนะนำบอกว่าเป็น ISUZU ประหยัดจริงค่ะ
ISUZU กำไรแรงแซงต้นทุนครับผม ผมนายเผ่าวุฒิโชติครับอาชีพขนหัวอาหารสัตว์ครับผมใส่รถ ISUZU FR คันนี้แหละครับขนมา 20 ปีแล้วครับคันนี้เป็นคันที่2ครับคันแรก ของ ISUZU
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาสุวรรณีค่ะ ตอนนี้ใช้ ISUZU รุ่น FRR 210 ค่ะ ใช้มาประมาณ 1 ปีครึ่งแล้วนะคะ เราวิ่งส่งไก่ร่วมกับ CP ค่ะ วันหนึ่งก็วิ่งอยู่ประมาณ 50 โล 60 โล หรือบางที 100 กิโลอย่างเงี้ยค่ะ ไปกลับก็ 200 กิโลได้
แม่ซื้อว่าอันแม่นางอันเป็นแฟนกับอันตาเภา
ปีไก่ก็ประมาณไปครับ500ถึง600โลครับต่อเที่ยว
ค่าใช้จ่ายเพิ่นสิเติมน้ำมันมื้อละเต็มถังเพราะว่ากลับไปกลับมามันไกลเนาะ
อ๋อว่าพืชเลี้ยงประหยัดน้ำมันดีครับประหยัดน้ำมันอยู่ครับดีครับผม
ประหยัดน้ำมันค่ะ เพราะว่าในส่วนของเราจะจ้างคนขับ แต่ว่าเราจะคำนวณน้ำมันให้
เขาบอกว่าน้ำมันเขาหลายกว่าเฮาแม่นเรียนเร็วเรียนช้าก็สร้างของเขาสิเบิดน้ำมันหลายกว่าเฮาอันนี้ก็คือของเฮาที่ประหยัดกว่าของเขา
สำหรับ ISUZU นี้ประหยัดน้ำมันจริงค่ะ เมื่อเราเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่น
ไปคุยกับหมูสิกับหมูกับว่าประหยัดกอของเขาอยู่
นี่แหละมัก ISUZU ตอนนี้ล่ะรุ่นอื่นนั่นเขาส่วนไปเอาเฮาก็บ่มักคือเฮาเคยใส่ ISUZU แล้วนะ ISUZU ก็คือใส่ดีกว่ากัน
ที่บ้านใช้กระบะอยู่แล้ว เราศึกษามาก็คือประหยัดน้ำมัน เรื่องความเร็ว แรงด้วยค่ะ จึงทำให้ตัดสินใจใช้รุ่น ISUZU ค่ะ
เป็นรถครอบครัวเลย ISUZU นี่ลูกก็เอา ISUZU คือกันภูมิใจหลายเพราะว่า ISUZU ใส่ดีอีหลี
อัตราเร่งนี่ก็ดีเวลาแซงเฮาแซงมั่นใจเครื่องบ่อืด
ทำเวลาได้ทันค่ะ จากที่บริษัทกำหนดให้เข้าโรงงานกี่โมงกี่โมง รถคันนี้สามารถเข้าบริษัทได้ตรงเวลาค่ะ ถึงก่อนเวลาด้วยซ้ำนะคะ จะเป๊ะเรื่องเวลามาก
บรรทุกประมาณ10 ตันถึงทางเรียบทางไงคูค้าแหละครับเวลาเขาฟาร์มเวลาตกหลุมตกหยังมันก็ส่งโตดีอยู่
เรื่องความเร็วความแรง ลูกน้องบอกเร็วแรงจริงค่ะ
ออกตัวดีเยี่ยมเร่งแซงมั่นใจปีนไปทางชันดีมาก ภายนอกดูสะดุดตาทั้งกระจังหน้าทั้งไฟดูแล้วลงตัวกับรถ
มีความเท่ค่ะ ดุดันแล้วก็สวยงามลงตัวค่ะ เทียบกับเจ้าอื่นแล้วก็ชนะนะคะ <laughs> ขับไปไหนไม่อายใครค่ะ
ภายในก็แอร์เย็นห้องกว้างนั่งสบายเบาะก็เป็นเบาะลมนั่งนิ่มดีเวลาเดินทางไกลๆกับบ่เมื่อยความสะดวกสบายผมให้เต็ม10ครับ
ค่ะส่วนภายในรถนะคะที่ลูกน้องมาเล่าให้ฟังก็จะกว้างค่ะเบาะนั่งสบายแล้วก็แอร์เย็นแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือมีที่ชาร์จแบตให้โทรศัพท์ด้วยนะคะลูกน้องก็จะสบาย
งามงามเวลาไปคุยกับโบกับโมได้ครับ
ทางในรถนั่นกว้างดีแล้วเบาะมันนุ่มดีดีงามนั่งสบายเลยบ่มีปวดหลังนั่งได้พิงได้ดีสบายเลย <laughs> พอใจหลายงามทั้งงามอีกในข้างในก็เลยกว้างเขาบอกยังบอกว่านอนได้เด้อแม่ลูกก็ยังบอกอยู่
ศูนย์บริการก็ดีครับใหญ่ครับกว้าง
ศูนย์ ISUZU ดีกว่าศูนย์อื่นเขา
พอไปถึงศูนย์ใหญ่มากแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาต้อนรับอย่างดีชื่นชมแล้วก็พนักงานต้อนรับก็พูดจาไพเราะค่ะ บริการหลังการขายใช่ไหมคะคือพนักงานจะโทรมาเรื่อยๆค่ะว่าใกล้ถึงเวลาเช็คระยะแล้วนะคะ
เซลล์ก็ดูแลดีใกล้ๆนี่ว่าเซลล์ก็โทรมาถามเฮาก่อนนะก็เฮามีปัญหามีหยังก็โทรติดต่อเซลล์ได้ตลอดเวลาครับ
อันไฟขายไฟหยังเขาเจ้าก็รู้สึกว่าบริการเขาดีดีบ่รู้สึกว่าดีอีหลีคนนั่นในศูนย์ใหญ่เพิ่นก็ได้
นี่แหละค่ะคือความใส่ใจของเซลล์ ISUZU ที่ทำให้เราสบายใจที่จะใช้บริการกับ Isuzu Connect ค่ะ
มีเพื่อนก็บอกเพื่อนมีลูกก็บอกลูกมีหลานก็บอกหลานให้ไปออก ISUZU คอนเน็ก
คู่หู FRR ทนสะใจใช้แล้วรวย
อีซูซุ
ISUZU กำไรแรงแซงต้นทุน
กำไรแรงแซงต้นทุน